วัสดีครับขวัญใจชาวสวนคืนนี้ก็ตีสองนะ สนามเวมบลีย์ดอร์ทมุนด์ กับเรอัลมาดริดนะครับก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิง เป็นคู่ที่ ไม่ค่อยในฝันเท่าไหร่นะ เพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเขา สายเขาเบาอ่ะเขาแบบผ่านปารีสมาผ่านแอตมาดริดมาอะไรเงี้ยแต่ว่าในฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยผ่านบาเยิร์นผ่านแมนซิตี้มามันก็แบบเป็นความ เหลื่อมล้ำเป็นจังหวะของแต่ละสายที่มัน ผ่านเข้ามา คือเรอัลมาดริดมันก็แบบว่าเหมือนกับ เป็นคู่ชิงที่ ดูไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่นะทีมดอร์ทมุนด์ของเอดินเทอร์ซิกวันนี้ก็ ไม่มีตัวหลักที่เจ็บนะ ก็จะมีแค่เซบาสเตียนเอแลคนเดียวนะครับที่ รอเช็คความฟิตว่าจะลงได้ไหม ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีจาเมนี่อาราบ้า แล้วก็โกตัวสำรองนะอันเดรลูนินที่เจ็บนะ ก็เสียดายลูนินนะก็ เล่นดีมาทั้งทัวร์นาเมนต์เลยพอแมตช์ชิงเจ็บซะงั้นคู่นี้เจอกันมาปีล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะก็ดอร์ทมุนด์เนี่ย แพ้เรอัลมาดริดทั้งไปทั้งกลับเลยก็คือแมตช์แรกในบ้านของเรอัลมาดริดเนี่ยเรอัลมาดริดชนะไป สามสอง แล้วก็ในบ้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยเรอัลมาดริดก็บุกไปชนะได้ สามหนึ่ง อ่าปี สองพันสิบหก ก็เจอกันเหมือนกันเสมอ สองสอง ไปทั้งสองแมตช์นะ ก็รวมๆแล้วคู่เนี้ย จะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเรอัลมาดริดจะชนะมากกว่าคาดการ line up ของวันนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็น่าจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับโกก็เป็น โคเบลเหมือนเดิมแบ็คขวาใช้ไลเยสันเซนเตอร์ก็แมทฮุมเมลกับชอตเตอร์เบคแบ็คซ้ายเป็นเอียนมาเซน กลางรับสองคนเนี่ยจะเป็นเอมเรชานกับซาบิเซอร์นะครับแล้วก็ริมเส้นเป็นซานโชกับอาเดเยมี่ playmaker เป็นจูเลียนบันแล้วก็หน้าเป้าเป็นนิคัสฟิลคุก ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยก็มาในแผนเดิมครับ สี่สามหนึ่งสอง โกเนี่ยใช้กุกตัวแบ็คขวาเป็นกาบาฮาวแบ็คซ้ายเป็นเฟอร์ลองแมนดี้เซนเตอร์เป็นโรดิเกอร์กับนาโช กลางรับสองคนเนี่ยจะใช้คามาวิงก้ากับบาเวเด้ playmaker เป็นโทนี่โค้ด หน้าต่ำใช้จูเบลลิงแฮมหน้าเป้าใช้วินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้นะครับเรอัลมาดริดก็ ผู้เล่นที่ perfect ที่สุดเหมือนกันนะ ส่วนคาดการรูปเกมเนี่ยผมมองว่าเรอัลมาดริดก็ น่าจะเล่นในสไตล์ตัวเองตรงที่ว่า ตั้งรับรอสวน ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยพอเรอัลมาดริดเขาเล่นสไตล์ตั้งรับรอสวนเนี่ยดอร์ทมุนด์มันก็ต้องเปิดเกมบุกใส่อยู่แล้วมันเป็น มันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วสไตล์ของดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาก็เป็นบอลที่เล่นเท้าสู่เท้า เน้นเกมบุกเป็นหลักอยู่แล้วด้วย มันก็จะ เข้าทาง เข้าทางทั้งทีมตัวเองแล้วก็เข้าทางทั้งทีมคู่ต่อสู้ด้วย สิ่งที่ดอร์ทมุนด์ต้องระวังเนี่ยก็คือเกมโต้กลับที่ใช้โรดิโก้กับเวเนซิอุสเนี่ยแหละ แล้วก็ จูดเบลลิงแฮมเด็กเก่าตัวเองด้วยนะ ที่แบบว่าพอมาเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำแล้วครองบอลเหนียว เล่นบอลง่าย แล้วก็แย่งยากอะไรเงี้ยนะ ส่วน ทีเด็ดของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นซานโชกับจูเลียนบรันต์นะครับ ที่แบบว่าเป็นตัวทำเกมเป็นตัวแบกทีมหนักๆเลยนะ ซึ่ง ถ้าว่ากันตามชั้นเชิงแล้วเนี่ยก็คงจะสู้เรอัลมาดริดไม่ได้นะ แต่ แต่ พอมันเป็นบอลแมตช์เดียวเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ แต่แต่ <laughs> มันก็ต้องไปดูความคมของฝั่งดอร์ทมุนด์อีกว่า จะมีจังหวะจะได้จบได้อะไรไหม เพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับเหนียว แล้วก็ โต้กลับดี ตามสไตล์ของอันเชลอตติ คือสู้ยากว่ากันตามตรงนะ ถ้า เป็นไปตามเกมเนี่ยคู่เนี่ยจะเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างอึดอัดนะ ด้วยความที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็บุกแบบไม่เต็มที่กล้ากล้ากลัวๆส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยเขาก็ ยังไงเน้น เน้นไปที่เกมโต้อยู่แล้ว มันก็เลยมองผมเลยมองว่าเกมเนี่ยมันน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดของทั้งสองทีม แล้วก็น่าจะ หาโอกาส ยิงกันยาก ยิงกันน้อย อืม คิดว่า อาจจะจบในเวลาสักหนึ่งลูก หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะต่อเวลาแล้วก็ไปยิงจุดโทษกันเลยก็ได้นะ คือคู่นี้น่าจะยิงกันน้อยแหละ